เดี๋ยวมาดูครับเด็กน้อยเขาโหดครับ นะครับ เจ้าเจริญสุขบุญลนามไทยเจริญสุขสจโต้งปาจีนครับ ชนะน็อกไปนะครับในยกที่3ครับ นี่ครับรับอัดฉีดครับเท่าไหร่ไม่รู้ครับรวมๆแสนครับ สจโต้งปาจีนนะครับ 80,000 บาทครับสจบอก 80,000 บาทครับ รับอัดฉีดจากแฟนมวยนะครับ เจริญสุขบุญลนามไทยเจริญสุขสจโต้งปาจีนครับถ่ายรูปกับสจโต้งครับ ผู้สนับสนุนนะครับ ยินดีกับเจ้าเจริญสุขด้วยนะครับสจโต้งปาจีนบุญลนามวยไทยครับเด็กเหนือครับเด็กเชียงใหม่ครับลงมาจากดอยนะครับมาทำการแข่งขันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตชนะน็อกเจ้าเพชรวานอนไหมครับ ในยกที่3ครับด้วยศอกครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับตามไปดูหลังเกมครับ แบลฉีดยังแบลฉีดยังแบลฉีดกันไป อ๋อเยอะออกนะ รอบแล้วน็อกเลย โอ้เดียวเลย โอ้เดียวเลยเอาไปกินหมูกระทะวันเกิด ตามไปดูครับตามไปดูครับนี่รับอัดฉีดจากแฟนมวยครับ นี่ครับอีกหลายกำตอนนี่ครับสจพามารับอัดฉีดเองครับ
ของใคร20,000ก็ไม่เอา นี่เอา20,000จะเอานี่60,000
นี่นะครับนี่อีก20,000ครับ 80,000ครับ นะครับเจริญสุขสจโต้งปาจีนนะครับบุญลนามวยไทยครับ กะเลียงนะครับกะเลียงลงดอยมาทำการแข่งขันที่มวยมันวันศุกร์ครับ ประสบความสำเร็จครับชนะน็อกไปในยกที่3ต้องติดตามครับเด็กคนนี้ครับ
เอาดิ
นี่นะครับสจมอบให้ครับ
เอาดิเอา
6นี่ครับ 80,000 บาทครับสจมอบให้กับมือครับ
ไปแลกเขาเงิน
ครับ
ไม่ได้
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เอามา20,000ทุกคน
ตามไปดูครับไปดูครับขอบคุณเซโบเซเนาครับ ไปไหว้เซโบเซเนาหน่อยไป ไหว้เซโบหน่อยไหว้เซโบ ขอบคุณครับ นี่ครับก็มาขอบคุณโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ
ขาวแล้ว นะไฟเดียวนะไปไอ้ขาวแล้ว โอเค เยี่ยมลูกเยี่ยมมาก พี่โต้งได้มวยเอกมาเลยนะครับตัวนี้ เล่นมาให้หมดเลยไม่ได้เอาจริงเหรอพี่ ไม่ได้แชมป์นี่เสียชื่อนะตัวนี้ต้องได้แชมป์
นี่ครับสจโต้นะครับตามมาดูหลังเกมมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินไปไหนเอ่ยอยู่โน่นอยู่โน่น นี่ครับโอ้โหมุมน้ำเงินนะครับ ไงน้อง
ครับก็
ไปทำอะไรเขาเมื่อกี้เนี่ย ฮะ ไปทำอะไรเขา
สอบครับ
ศอกเหรอเต็มเลยไหมเห็นร่วงเลยนะ ถามจริงเหรอพี่ถามจริงเหรอเหนื่อยไหม
ก็ไม่ยังไม่เท่าไหร่ครับ
แล้วเราหายใจทางไหนบนเวทีอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ครับ
กั้นหายใจไหมเวลาต่อยมวยกั้นหายใจไหมไม่กั้นหายใจหายใจได้ตลอดเลย
ครับ
แล้วเอาปอดมาจากไหนอ่ะ มีกี่ปอดเขามีสองข้างมีสองปอดเราต้องมีสี่ปอดใช่ไหมโอ้เก่ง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 ยอมรับเลยว่าเก่งอ่ะน้องอ่ะสัมภาษณ์หน่อยอ่ะ นะครับเดี๋ยวถอดผ้าพันมือให้เรียบร้อยนะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ถอดนวมให้เรียบร้อยนะครับประสบความสำเร็จนะครับกับเจ้าเจริญสุขนะครับ มาถอดนวมถอดนวมแล้ว นะพาไปดูครับไปสัมภาษณ์กันครับที่แคทวอล์กนะครับจะได้ฟองฟ้านะครับ ไปที่แคทวอล์กครับ
ทำงานไม่ได้เลย
ตามไปดูครับ มาน้องไอ้แคทวอล์กแหละตรงมุมสวยอ่ะ ไปเดินไปตรงมุมสวยตรงมุมสวยสัมภาษณ์ตรงมุมสวย มานี่นี่ตรงมวยมันนี่ตรงมวยมัน ตรงมวยมัน
เอาละครับผมอ่ะ โอ้โหวันนี้มาอย่างโหดเลยนะเจริญสุขวันนี้
ตรงมวยมัน
ศอกไหนศอกไหนเมื่อกี้
ตอนนี้
ศอกนี้โอ้โหศอกจังหวะที่ปล่อยออกไปนี่เรามั่นใจว่าน็อกได้ไหม
ก็ได้
อ๋อซ้อมมาใช่ไหม
ครับซ้อมมาอยู่ครับ
ก่อนที่จะน็อกนี่เจอหมัดเจอศอกเขาก็เหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
แล้วทำไมทนได้น้องในดูหน้าดูเลยมันทำไมมันทนได้อะน้อง <laughs> น้องบอกไม่รู้ เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็ดีใจมากที่ชนะได้
คิดว่าจะปิดเกมเร็วขนาดนี้ไหม
ก็ไม่คิดว่าจะเร็วนะ
ไม่คิดว่าจะเร็ว ใช่ไหมเอาชนะมาแล้วนะชนะต่อเนื่องกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
6 ไฟต์แล้วครับ
6 ไฟต์ติดแล้วเหรอมีเข็มขัดยัง
ยัง
อยากได้ไหมเนี่ย
จะได้
อ่ะบอกเสี่ยโบ๊ทได้เลยฮะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากชิงแชมป์ครับ
บอกเลย รุ่นไหนรุ่นไหน
ก็104 105
อ๋อประมาณ115 ปอนด์นะฮะ
115 ปอนด์ to for you
114 ไม่มีเนาะ
ครับ
ตอนนี้วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
115
ฮะ
115
อ๋อ115 ปอนด์ก็เวทนี่นะที่น้องถนัดเลยนะ โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ16 ปีครับ
เอาชัยชนะฝากใครบ้างเนี่ย
ก็ ฝาก
อ่ะมีใครบ้าง
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยโบ๊ทแล้วก็เสี่ยนาวแล้วก็งานพี่ยินดีแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายที่ดูแลการฟิตซ้อมครับทีมใจยินดี
อ่าอ่า อ่า ซ้อมที่ไหน
ค่ายมวยบุรณามวยไทยครับ
ที่ไหนนะ
บุรณามวยไทยครับเชียงใหม่
เชียงใหม่เห็นวิ่งขึ้นเขาลงเขา
ครับ
เป็นเสือภูเขา วิ่งวันละกิโลเนี่ย
ก็9 กิโล 10 กิโลได้
9 กิโล 10 กิโลนะครับผมนี่ฮะน้องเป็นคนชาว
เสลียงโพ
กะเหรี่ยงอะไรนะ
เสลียงโพ
ฝากพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหน่อยดิอ่ะบอกเลยฮะ
ก็วันนี้ผมชนะได้แล้วครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
เห็นใส่เสื้ออะไรเสื้อชาวเขาใช่ไหมไหนน้องอยู่ไหนเอาขอน้องใส่
นี่นะครับ เจริญสุขบุญลันนามวยไทยเจริญสุขสจโต้งปาจีนครับติดตามครับ
นี่ฮะ เรียกว่าเสื้อ